Avec eux.
เห็นไหมคน มันจะไอ้นี่นะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์มาร์เก็ตเสร็จแล้ว <laughs> ไม่ทุกคน สวยมากเดินถอยหลัง <laughs> หอไอเฟล แสงมันส่องมากเลย แสงมันส่องมากเลย หนาวมากทุกคน หนาวจริงๆ วิ่งก่อน เฮ้ย <laughs> หนาวหนาวหนาว Let's go to Netflix. หนาวจริงๆ ว้าว
Alors, Fabien,
Amazing.
ouais, il voulait faire profiter.
สวยไหม ว้าว So beautiful.
Ah, 8 euros, ouais.
มีหอไอเฟลแบบจำลองขายเยอะมากเลยอะ <laughs> แต่ไม่ได้พกตังค์มา